กินสู่หม่องหมูซีก็ให้กินอีกคือเก่าโอ้ยถึงหวัดหมู ห้าสี่สามสองหนึ่งเฮ็ดจังได ห่วย หามื้อเราตั้งแต่กินสี่หมูหาหมูนี่กินแต่กับน้ำปลานี่ เฮ็ดจังได ไอ้บ่สิบ่ฟังสิเนาะหมอเอ้ยบาดนี้จังได สิบ่หลายโรคกว่าเก่าพุ่นบ่ เจ้าว่าตั้งจังไดตั้งคนไข้เนาะ อือเอ้า หาหมูสามกันเด้อบัดนี้ โอ้ จะว่าสิครบ ว่าสิ โอ้มีหอดกำลัง กินข้าวหลายหมู่หลายแม่ หอดกำลังหอดสิสตาร์ทรถ โอ้โอ้โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว นอนว่าไปหมู่นั่นหมู่นี่แล้ว เขาหมู่สามเด้อเด้อพี่น้องบ้านนี่จะว่าข่อยตัวเด้อ ข่อยได้ตามหมู่นี่แล้ว หึ มาหอดหมู่สามเด้อเด้อบัดนี้เด้อ โอ้เกิดซะว่ามันลำบากเนาะ อารุ่นข่อยสิบ่ป่วยดอกเด้อขาดสารอาหารหาหมู่นี่เด้อ อืม นั่งกินข้างวัดนี่แหละหมู่ตาม เพราะว่าหยังมันบายอยู่ในโพดเห็นแล้วบ่ไปหรอกอืมกินอยู่นี่ หมู่สามเด้อพี่น้อง ไป